ผ้าไหมญี่ปุ่นนะคะ มีกี่โทนสีมีหลายคนสงสัยมากเลยว่ามีแต่โทนสีเทาหรือเปล่า ไม่เลยนะคะ ผ้าไหมญี่ปุ่นเนี่ยมีหลากหลายโทนสีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะคะ เทาเข้มเทาอ่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้อ่อนแบบกึ่งออกไปทางครีมเลยนะคะ มีหลากหลายเฉดสีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าสามารถขอดูหน้างานตอนที่ไปวัดหน้างานได้เลยเนาะ แต่วันนี้หวานจะพามาดูโทนสีน้ำตาลอ่อนยอดนิยมนะคะ ผ้าไหมญี่ปุ่นเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นผ้าม่านกัน ยู วี นะคะ ที่กันแสงนะคะกันรังสี ยู วี เนาะแต่ว่าตัวนี้จะมีความทึบแสงอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถามว่ามืดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่อะเนาะ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็จะไม่ได้มืด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนเนื้อผ้าของเขาก็จะดูเป็นมินิมอลแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือทอออกมาเป็นสไตล์ผ้าไหมญี่ปุ่นเนาะ ก็คือจะมีความเนื้อด้านๆนิดนึงนะคะ ด้านๆ matte ๆนิดนึงนะคะ แล้วก็มีลวดลาย texture ในตัวผ้านะคะ ซึ่งหน้าหลังนะคะก็จะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นด้านหน้าที่อยู่ในบ้านเรานะคะ และอันนี้ก็คือจะเป็นด้านหลังนะคะ ที่อยู่ด้านนอกเนาะ ผ้าไหมญี่ปุ่นก็คือสองด้านของเขาก็จะเหมือนกัน มีลวดลายนิดหน่อยในตัวผ้าสวยงามมากๆ เล่นแสงนิดหน่อยนะคะ ไม่ใช่ผ้าเงานะคะ เป็นผ้าแบบด้านเนาะ แต่มีความเล่นแสงที่สวยงามนะคะ และหวานอยากให้ดูอีกอย่างหนึ่งว่าผ้าไหมญี่ปุ่นนะคะ พอติดกับมู่ลี่ไม้โทนสีธรรมชาติแบบนี้นะคะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบมู่ลี่แบบนี้นะคะ ก็สามารถทำเป็นแบบม่านพับหรือม่านลอนแบบนี้ใช้ผ้าตัวเดียวกันก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้หวานจะพามาดูที่ติดกับมู่ลี่ไม้แบบนี้เนาะทำให้บ้านดูแบบมีอะไรมากขึ้น ดูสวยมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญคือยิ่งติดกับม่านลอนรางเทปแล้วคือลอนเขาก็จะสวยละมุนมากๆ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้รวบนะคะ ก็คือเพิ่งรีดเสร็จแล้วก็ถ่ายให้ดูเลยนะ อันนี้ก็คือลอนรางเทปนะคะ ลอนเขาก็จะละมุนสวยมากๆเนาะ อันนี้ก็ดูเข้ากันสุดๆเลยนะคะ ผ้าไหมญี่ปุ่นโทนสีน้ำตาลอ่อนนะคะ และมูลี่ไม้โทนสีไม้อ่อนนะคะ เข้าสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจด้านล่างนี้หรือที่ ไลน์ แอดมารีดีไซน์ค่ะ สามารถส่งขนาดมาให้เราประเมินนะคะ เบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะ ราคาโดนใจโปรโมชั่นถูกใจก็สามารถจองแล้วก็นัดวัดออกแบบพื้นที่ แล้วก็เลือกผ้าเลือกแบบเลือกไม้หน้างานได้เลยนะคะ นี่ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ